ကိုလည်းမလို ပါဘူးဗျာ။
สำหรับชุดนี้นะครับเตรียมตัวจัด
ဘာကြောင့် လဲဆိုတော့ ဒီကုတ်ပြားပေါ်မှာဘာ ရုပ်ကလေးမှမ ရှိဘူးဗျာ။
ตีลังนะครับไปตำบลเวียงพางคำนะครับ
မြေပုံဗျ။ ဘုရင်ကိုကျော် ဦးရဲ့ ဆိုင်ကယ်ပုံ
อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
ကိုကျော်ဦး ရဲ့ဆိုင်ကယ်ကို အခြေခံ တဲ့ရုပ် လေးက
นะครับ เปิดงานวันแรกนะครับต้อนรับตรุษจีนเลยนะครับก็เตรียมต้อนรับส่งเลยนะครับ
ကိုကျော် ပြားမှာတွေ့နေ ရပါတယ်။ ဒါ တော်တော်လေး ရိုးတယ်ဗျ။
ชุดนี้เป็นรุ่นสี
ဘာကြောင့် လဲဆိုတာတော့ကျွန်တော် တို့လည်း စုံစမ်းနေပါ တယ်။
นะครับเป็นสีเขียวเข้มนะครับชุดนี้สีเขียวเข้ม 2 หัวเตาขนาดใหญ่
ဘယ်လို ဝေးလာ လဲဆိုတာ တော့ အခု မှတော့သိ
นะฮะแล้วก็เป็นหัวเตาฟืนเตาถ่านนะครับ ใช้ด้วยกันได้เลยนะครับ หัวนี้นะฮะ เราเปิดด้านหน้าไว้นะครับ ใช้เตาทั้งถ่านและฟืนได้นะครับถ่านแล้วก็เสียบด้านหน้าได้ ฟืนก็เสียบด้านหน้าได้ ส่วนหัวนี้นะครับเป็นหัวแก๊สนะครับหัวเตาเราก็ทำให้มันคลาสสิกเหมือนกับหัวเตาถ่านเลย นะครับ ชิ้นงานเราลงตัวนะครับ ตัวนี้เป็นแก๊สหัวเร่ง KB5 นะครับ auto นะครับ safety ตัวนี้ใช้บิดอย่างเดียวไม่ต้องใช้ปืนยิง นะครับ งานตัวนี้เป็นงานสีคลาสสิกนะครับ สำหรับชุดนี้นะครับมีความยาวอยู่ที่ 112 เซนนะครับ กว้าง 55 สูง 65 นะครับ ส่วน ช่องขี้เถ้านะครับจะอยู่ด้านล่างนี้นะครับ สามารถที่จะใช้มือ เอาง่ายๆครับ ขนาดใหญ่สามารถใช้กระบวยได้นะครับ มือเรายังเข้าได้เลย นะครับ มือเอกเนี่ยเข้าไปล้วงได้เลยนะครับขี้เถ้าเย็นๆนี่ล้วงได้เลย นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ สีตัวนี้นะครับเป็นสีเม็ดทราย นะครับ เราไม่ใช้สีทาเอานะครับ และเราไม่ใช้สีน้ำมันนะครับ สีชนิดนี้เป็นสีพิเศษนะครับ สีตัวนี้นะครับกันเชื้อรานะครับ สีตัวนี้กันเชื้อราด้วยนะครับ รุ่นสีเราจะคลาสสิกแบบนี้เลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ติดตั้งแก๊สพร้อมใช้เลยนะครับ ราคาอยู่ที่ 9,700 ยังราคาเดิมนะครับ เอกยังยืนราคาเดิมไว้อยู่นะครับ ยังไงลูกค้าท่านใดสนใจเข้าชมได้ที่เพจคลาสสิกอังโลหรือ Member at Line เอกนะครับ 0823459597 นะครับ ชอบสีไหนนะครับ ปีนี้เอกทำทุกสีนะครับ ลูกค้าชอบสีไหนสั่งได้เลยนะครับ เขียวแดงดำ เหลืองม่วงอะไรว่ามาเลยนะครับ ปีนี้เราทำทุกสีนะครับ เราได้ชุดสีมาใหม่นะครับสำหรับลูกค้าที่ชื่นชอบผลงานก็เข้าชมได้นะครับ ทางเพจคลาสสิกอังโลหรือ Member at Line 0823459597 ได้ทั้ง 2 ช่องทางนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวรีบจัดเตรียมตีลังนะครับ สวัสดีครับ